สวัสดีครับทุกท่านนะครับอยู่กับ ผม NebeaulasKung Cast Gamming ใน เกมเศรษฐี ไลน์ Let's get rich นะครับผมวันนี้ก็ ตัวเพชรใหม่มาแล้วโอ้น่าดู ก็ตัวละคร แต่ เดี๋ยวเงาของเจ้าสาวที ไม่เอาอ่ะไม่เอาใส่อัลบั้มอ่ะ ก็คือเกมเศรษฐีได้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ มีลูกบาศก์ใหม่เยอะแยะ เอ้ยไม่ใช่สิลูกเต๋าใหม่เยอะ นะครับ สุด สุดเท่านั้นเลยสุดสุดโทมเลยนะสุดสุดไม่ใช่ไม่ใช่คนละสุดเลย เอออัพสุดต่อเลยอ้าวไม่เต็มเว้ย อ่อนดอย นะครับผมตอนนี้ผมก็ใช้ลูกเต๋ามรณะซึ่ง ผมอยากได้ เดี๋ยวลูกเต๋าผู้พิชิตผมไปเปรียบมาแล้วมันก็ เอ่อ ไม่ค่อยดีนะครับผม ผมก็จะรอลูกเต๋าอันหน้า เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่ามีอะไรเพิ่มเติม ขี้เกียจเล่น first class เดี๋ยว ไปที่ประเทศไทย เป็นที่สนุกแค่นี้ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะมา เล่น เฮ้ยแผนที่สวนสนุกเดี๋ยวมันไม่ดีหรอกนะ อวกาศดีกว่าเออสร้างห้องแข่งทีม ครับก็ไม่ได้ cast เกมนี้นานพอสมควรนานโคตรนะ เดี๋ยวผมขอสุ่มการ์ดก่อน เฮ้ยงกพอดีว่างกเพชรนะครับผมจะไปซื้อลูก ลูก ลูกเต๋า ลูกเต๋าอันใหม่ เอ้ยไม่มีใครเปิดไปแล้ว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  เริ่มเลย เดี๋ยวนะไหม เดี๋ยวเนาะ เออ อย่าเจอกับคนเทพนะขอร้องอย่าเจอกับคนเทพ โอ้ยดู ใครวะ เตรียมพร้อมครับ อย่าเจอคนเทพนะ โอ้โห ตอนนี้สมบัติผมก็เป็น A บวกหมดเลยเนื่อง เนื่องจาก ขี้เกียจ อ้าวกระตุกครับกระตุกแป๊บหนึ่ง เออ C double เอา ไปเอากลุ่มดาวหมีเล็กดีกว่า ห้าห้าหก อยู่สิบใช่ไหมโอเคสิบเอากดไม่โดนมาโท double เป็ดติดอย่าติดนะเฮ้ยอย่าติด เหรอโอ้ เยี่ยม แปดเลย double แปดเชื่อจิดิ double แปด ชิวเฮ้ยมันเฉียดใช่ไหมมันเฉียดใช่ไหม เฉียดใช่ไหมฮะฮะฮะ อะไร โอ้ดาวพลูโต เดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นดาวเคราะห์แคะไม่ใช่เหรอครับเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นดาวได้ไงวะ double แปดแล้วไงมัน double เฮ้ย โอ้ยแต่เราก็ยึด ดาวในพานไม่ได้เลยโอ้ยมันจะเอาไอ้นั่นแน่เลย สิบเอ็ดสิบเอ็ดเอาไม่โดนมาโถ โดนสิบ อืมลูกเต๋านี่ก็ควบคุมดีใช้ได้ มันจะเอากลุ่มดาวไหม โอ้โอ้เออเนาะ เออเออเออแล้วมันจะ มาครั้งแรกก็เป็นแบบนี้เลย มีโอกาสแพ้แล้ว แพ้แน่เลย double สิบเว้ย เว้ยเว้ย ขอสองขอสองขอสองประตูไม่ได้ กระตุกเกินไป เลยไม่ได้กระตุกมากเลยตอนนี้ เกิดกันปีที่นี่แน่เลยโอ้โหอย่านะอย่านะอย่านะ อ้าวเออ มีโอกาสชนะนะมีโอกาสเหลือกี่ดาวเหลือสามดาวนะเหลือสามดาวนะ เหลือสามดาวนะเหลือสาม เสียวเสียวเสียวโอ้ยทอยผิดเว้ย double สิบ แจมแจ๋ว ปะโถเอาเอาเอาแล้วไงเอาแล้วไงตบหัวตัวเองแป๊บ เอาไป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  เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย สองเอ็มเอง โอ้โอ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  เออเยี่ยมมากเยี่ยมลูกเต๋าควบคุมได้ดี โอ้ ควบคุมลูกเต๋าดีมาก โอ้ดีมากลูกโอ้ดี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  เอาคูณสองซะเอาคูณสองอันนั้นเลย เชื่อสิเชื่อสิโอ้ยได้แปดโอ้ย ตรงไหนดีวะ ตรงนี้ดีกว่า จำไม่ได้จะราคาเท่าไหร่อะหนึ่ง เอ็ม โคตรน้อยเลย ไม่น่าเลยตัดสินใจผิดวูมันแพ้แน่นอน อย่าหยุดนะ อย่าหยุด ขวา ขวา อ้าวเดี๋ยวจะไปบอก ขวา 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 บอกมาทำไมวะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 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 โอ้ย double สิบ สิบหรือ double เนี่ย มองไม่ทัน double อันนี้ double ของแท้เว้ย โอ้ทำไมมันจะโชคดีขนาดนั้นวะ อย่าสร้าง landmark ตรงนี้นะ อย่าสร้าง ไอโอ ไอโอ เออ ฉลาด วาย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  สิบ ทำไมตาผมมันไม่ double เลยวะ อย่าตกตรงคูณสีนะ อุ้ย อย่าเอาตรงนี้นะ สวยเลยสวยเลยสิบเอ็ดสิบเอ็ด เก้าโอ้โหเอาเก้าอีก แบ็คการ์ด รู้สึกว่าผมจะ งกนะผมจะ ไม่ใช้ครับ ซื้อเลยซื้อซื้อซื้อ แบ็คการ์ดไม่ทำงานมาโททำไม black card มันนิสัยแบบนี้ฮะฮะฮะ ขี้ โอ้ย ลูกเต๋าเอ้ย เป็นมายังไงของลูกเต๋าลูกเต๋า ฮะลูกเต๋าฮะฮะฮะควบคุมดี อือหือเอาแล้วไงเอาแล้วไงเอาแล้วไง ขอได้สองสองตาสองสองสองกดไม่โดนมาโท สร้างโคโลนีไป ไปไกล ไปไกลๆบอกให้ไปไกลๆโตตกตรงนี้โอ้ย มันตกล่าเอเลี่ยนตลอดเลยเป็นอะไรเนี่ย วาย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  เอา double สิบทำไม double สิบทีนี้ double สิบ yes อุ้ยทำไมไม่ตก สอง เอ็ม เวเอ้ยยา อู้ย ใช้กับนางฟ้าไม่ใช้ น่าจะใช้ทำไมวะ ผมนี่แบบโง่เลย หัวแล้วไง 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 เอาไปตรงนี้ไป ขออีกหนึ่งที่นะ ขออีกหนึ่งที่ อย่า อย่าสอง อย่าสอง ถ้าสองนี่ผมจบ โอ้ย เฉียดไป เฉียดไป ไปเลย บริจาคเงิน บริจาคเงิน ล้มละลายชนะแล้ว นะครับผม บายบาย สำหรับวันนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกด subscribe กด like and share บายบาย